สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Sunzerday ก็อยู่กับ FC Online เช่นเดิม แล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านกันอีกแล้วครับ ก็ EP ที่ 82 กันแล้วครับ ก็ขอบคุณมากเลยที่ส่งทีมให้ผมรีวิวกันก็ทีมนี้เป็นฟูล Real Madrid ครับ มาในระบบ 433 มูลค่าทีมก็ประมาณ 180,000 ประมาณนี้ครับค่า P อยู่ที่ 252 ครับ ทีม color ก็จะเป็น OR บวก3ครับ อ่านเกมบวก3เลี้ยงบอลบวก3ส่วน feature ก็จะมี 3 อย่างเลยไล่ตามลำดับเลยนะ ก็จะเป็นพลังการยิงบวก2ยิงไกลบวก2ความเร็วบวก1อันที่2ครับก็จะเป็นจบสกอร์บวก2อ่านเกมบวก2คล่องตัวบวก1ก็จะมี 3 ตัวนี้เลย ส่วนอันสุดท้ายครับก็จะเป็นกองหลังครับก็จะเป็นดูดันบวก1ความแข็งแกร่งบวก1ครับเปเป้กับรามอสประมาณนี้เลย ก็มาดูที่ตัวแรกกันเลยครับเป็นเคเลอร์นาบาครับเป็นปี WC 22บวก5 stat ที่เด่นที่สุดก็จะเป็นพุ่งรับครับ122 TK ไปดา121 ใช้ได้นะนาบาสแบ็คขวาเป็นคาวาฮาวเป็นปี RTN บวก5 stat ที่เด่นที่สุดก็น่าจะเป็นความบึกครับ127 ไปเลยรองลงมาก็น่าจะเป็นความเร็วกับเปิดบอลครับ125 ขอดู stat โดยรวมมาหน่อยนะ ก็ตามนี้ครับแบ็กซ้ายครับเป็นมาเซโลเป็นปี MC บวก5 stat ที่เด่นที่สุดก็น่าจะเป็นควบคุมบอลครับ120รองลงมาก็น่าจะเป็นความเร็วครับ118 เปิดบอลครับ119อุ้ยเลี้ยงบอลนี่เลี้ยงบอลครับ124 เด่นที่สุดครับโอเคนะประมาณนี้เลยมาเซโลคู่เซนเตอร์ครับเป็นเซเคียลรามอสครับเป็นปี BTB บวก5คู่กับเปเป้เป็นปี EBS บวก5ครับก็ทำวัดกันดูแล้วนี่รามอสดูดีกว่านะความแข็งแกร่งดีกว่า6ไปเลย ตามนี้เลยครับเปเป้จะเด่นในเรื่องประกบตัวสไลด์ครับปริยาครับที่ดีกว่ารามอสกระโดดเข้าปะทะประมาณนี้มาดู stat โดยรวมครับความเร็ว speed ต้นต้องให้รามอสอยู่แล้วครับคือโดยรวมรามอสดูดีกว่านะดูนิสัยกันหน่อยครับก็ตามนี้เลย มาดูกองกลางครับเป็นโทนี่โคเป็นปี BTB บวก5ส่วนตัวที่2ก็เป็นโมดิชครับเป็นปี BTB บวก5เหมือนกันมาวัดกันเลยก็สูสีนะคู่นี้เลี้ยงบอลโมดิชดีกว่า4ครับอยู่ตำแหน่งดีกว่า3อ่านเกมดีกว่า1ส่วนโทนี่โคนี่เข้าปะทะดีกว่า11ไปเลยก็มีในเรื่องเกมรับนิดนึงครับโทนี่โคคือรูปร่างดีกว่าด้วยไงดู stat โดยรวมก็ตามนี้นะ คือโทนี่โคนี่จะเด่นในเรื่องเกมรับดีกว่านิดนึงนะครับส่วนนิสัยที่มีอยู่ก็ตามนี้เลย แล้วตัวที่ 3 ครับกองกลางก็จะเป็นแดนนี่เซบายอสครับเป็นปี LL บวก7ไปเลยครับก็ stat ที่เด่นที่สุดน่าจะเป็นเลี้ยงบอลครับ127รองมาก็จะเป็นควบคุมบอลส่งสั้นส่งไกลครับ125นะครับโดยรวมประมาณนี้เลยเซบายอสมาดูเกมรุกครับปีกซ้ายเป็นคริสเตียโนโรนัลโดเป็นปี BWC บวก5ปีกขวาเป็นลูคัสวาตเกสครับเป็นปี BTB บวก6ก็ความเร็ว speed ต้นต้องให้ลูคัสวาตเกสครับดีกว่า2 speed ต้นดีกว่า1ส่วนที่เหลือนี่พลังการยิงจบสกอร์อะไรยิงตำแหน่งนะโรนัลโดดูดีกว่าครับตามนี้เลยเลี้ยงบอลครับโดดีสุดเลยครับ131ครับส่วนลูคัสวัตเกสนี่น่าจะเป็นเลี้ยงบอลครับเหมือนกันครับ128แต่ก็ยังน้อยกว่าโรนัลโดนะความเร็วเหมือนกัน128ตามนี้ครับ stat วัดกันคร่าวๆส่วนนิสัยที่มีก็ตามนี้เลยส่วนหน้าเป้าครับเป็นคาริมเบนเซม่าเป็นปี BTB บวก5ก็ stat ที่เด่นที่สุดก็น่าจะเป็นจบสกอร์ครับ126รองลงมาน่าจะเป็นนี่ครับเลี้ยงบอล125ครับเบนเซม่าประมาณนี้เลย stat คร่าวๆแล้วก็จะมีมาร์ตินโอเดกาที่จะฟูล Real Madrid เหมือนกันนะนี่ครับถ้า บวก 5 แล้วก็จะตามนี้ stat แต่ว่าผมไม่ได้เอามาเล่นอยู่แล้วครับ ก็ใน11ตัวจริงเหมือนเดิมครับ ก็ไปดูเทคนิคทีมและเทคนิคนักเตะกันเลยครับ let's go และนี่ก็คือเทคนิคทีมของเขานะก็เล่นเกมรับเป็นสมดุลเล่นในกว้าง 6 เล่นในลึก 4 เกมบุกต่อบอลเป็นส่งไกลเล่นในกว้าง 6 เล่นในกรอบ 5 เต็มมุม 3 ฟรีคิก 2 แล้วก็รูปแบบทีมเป็นปกติ และนี่ก็คือเทคนิคนักเตะนะครับ ก็ประมาณนี้เลยเอาละไปลงแรงค์กันเลย let's go เอาละครับทีมที่เราเจอด้วยเป็นฟูลแมนซิตี้มาแน่นอนเกมนี้มาครับเกมเริ่มขึ้นแล้วครับฝั่งนู้น บุกจากซ้ายไปขวาเริ่มเคลียร์ก่อนนะครับเราในเสื้อสีขาวโมดิชให้มาที่โรนัลโดเซบายอสเบนเซม่าคืนมาก่อนครับเซบายอสล่ากมาครับไม่รู้ถนัดเท้าไหนขอยิงด้วยซ้ายก่อนแล้วกันโอ้โหโดนขัดขาจานโอ้โหกะได้ลองสองแล้ว โฟเดนโดนกับมาเซโลโอเคมาเซโลสกัดสวยครับ ทุ่มมา วอลเกอร์ให้มาฟิลโฟเดนเปิดมาเลยครับเปเป้หมอมา โมดิชอ๋อโมดิชจ่ายไม่ได้แล้วโรดี้เคเลอร์นาบาสครับออกแรงเซฟไปเลยครับ super save เลย โอ้โหเกือบไปครับโรดี้ฉกมา หัวกะโหลกเลยนะแล้วเปิดมาจังหวะนี้ก็เกือบเหมือนกัน บาโลเจอโมดิชครับสวยแล้วให้มาที่แดนนี่เซบายอส เซบายอสให้มาคาริเบเซมาแล้วข้างบนมีครับให้มาที่ลูคัสวัตเกสครับเปิดทัดมาทีนึง แล้วก็ลองปั่นด้วยซ้ายครับเรียบร้อยครับลูคัสวัตเกสครับ ปั่นด้วยขวาใช่ไหมเมื่อกี้นี้สุดยอดเลย โมดิช โอเคเซบายอสมาช่วยด้วยครับไม่ฟาวครับ วาสเกสให้มาโมดิช เซบายอสมาครับโทนี่โคสโมดิช เบนเซม่าให้มาที่โทนี่โคสลองซัดเลยครับโอ้โหด้วยขวาลูกนี้ครับเต็มข้อแล้วเต็มแข้งครับ 2-0 ครับ มาเซโลก็เอาโฟเดนอยู่ครับมาเซโล แลมพาร์ดเจอมาเซโลเบียดนิดนึงแต่ว่ายังได้อยู่ครับเอา ไปทำอย่างนั้นก็เก็บกินครับมาเซโล โดนจับน้ำหน้าไปเบนเซม่า แล้ว ระวังครับบาโลเตลลี่ให้มาโฟเดนก็ไม่ผ่านนะลามอสคราวนี้เป็นลามอส เบนเซม่าให้มาโทนี่โคส ช่องนี้สวยมากโรนัลโด โชว์หน่อย นี่ครับเล่นท่าไปหนึ่งทีนึง โอเคครับคึงมายังปั่นไม่ได้ครับโรนัลโด แล้วทิ้งที่ว่างมาครับจังหวะนี้ ลามอสก็ยัง บังได้ดีครับ โทนี่โคสมาอีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้ หนีมาได้ครับโรนัลโดแล้วก็ ล็อกเข้าขวาแล้วปั่นลูกนี้ เอเดสันครับ super save เลย เวลา3 นาที เปเป้ยืนดักได้ดีเอาละครับโอกาสสุดท้ายเป็นของเราครับ โค้ชให้มาที่เบเซม่าคือมาที่โทนี่โค้ชด้วยซ้ายลูกนี้ก็โอ้โหสังหารเลยครับโทนี่โค้ช โอ้โห สุดยอด คือซ้ายขวาได้หมดอยู่แล้วครับ สวยงามเลย ดูนักทีแล้วโทนี่โค้ช อ้าวเซบิออสโอเคฝั่งนู้นคอยยืนเกมครับ มาครับมีเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับเอเดสันออก เอาเบน เอาฟอสเตอร์ลงมาครับโอ้โหแผนไหนครับเนี่ยส่งเปลี่ยนผู้รักษาประตูนะ เรามาดูกันว่าจะหนึบขึ้นหรือเปล่ามาครับ เปเป้ระวังครับรามอส แย่งต่อนี่ครับ ไม่ผ่านแล้วครับ กองหลังเรานี่ยังเหนียวครับ โบดิชให้มา เบเซมาเซบายอสทิ้งมาให้กับลูคัสวาสเกสเอาละครับลูคัสวาสเกส โยกมา ให้มาที่โทนี่โค้ด จะลองสองนะครับแต่ว่า โดนสกัดไว้ได้ก่อน แล้วจะได้สวนครับบาโลเตลี่โอ้โหเร็วมากตัวนี้เปเป้ตามไม่ทันแน่นอนต้องดวลกับนี่ครับเคเลอร์นาฟาสก็ super save ครั้งครับโอ้โห ให้มาที่วอลเกอร์ก็มาเซโลสกัดไว้ เบเซมาให้มา โรนัลโด จะกระชากหนีนะครับแต่ว่าเจอจอห์นสโตนครับ มาเซโลจับบอลพลาดครับโฟเดนทิ้งมาให้กับบาโลเตลี่งัดมาลูกนี้ก็คาวาฮาว ปิดได้ดีอยู่แล้วครับ โมดิชให้มาเบเซมา ช่องนี้ลูคัสวาเกสเกือบแซงครับเจอชนไปนิดนึงก่อน โรดี้ บาโลเตลี่ให้มาเควินเดบรอย เจอนี่ครับปรามอส โหดอยู่แล้วครับ โทนี่โคสให้มาที่ โรนัลโดเอาละครับเบเซมาให้มาโรนัลโดไม่รู้ล้ำหรือเปล่าเล่นไปก่อนโรนัลโดด้วยขวาลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ แล้วก็สู้ไปเลยครับสุดยอด 4-0 โฟเดนล่ามอีกครับโฟเดนแต่ว่านี่ครับเปเป้ก็ จอมเข้าสกัดหนักแน่นอยู่แล้วครับ รามอสก็นี่เหมือนกันครับโอ้โหกองหลังเรานี่อย่างเหนียวครับ กองหน้าก็อย่างคม ถ้าบอกกองกลางสิกองหน้าเรายิงแค่2ตัวแล้วลูคัสวาสเกส ด้วยซ้าย ฟอสเตอร์ ได้ super save ครับ โทนี่โคสเปิดมา เปเป้ได้มงชงมาแล้วคาวาฮาว เล่นยากไปหน่อยครับจังหวะนี้ โทนี่โคสให้มาที่โรนัลโดจ่ายยังไม่ติดแล้วเซบายอสลองส่องด้วยซ้ายลูกนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้โห 5-0 ไปเลยครับ กองกลางนี่ยิงไกลได้ดีจริงๆครับ เป็นลูก corner ของแมนซิตี้ เควินเดบอยอยู่ที่บอลเปิดมาจังหวะนี้ยังไงแล้วโอ้โหได้ขวดโอ้โหนาบาก็ super save อีกครั้งครับ ครับครั้งที่2เปิดมาก็ได้โหม่งจนได้ครับโอ้โหตีไข่แตกมานะครับ โอ้โหจาก แฟมแลมพาร์ดหรือเปล่าครับ โหม่งลูกนี้ หมดสิเซฟเลยนาบาส เบเซม่า ให้มาโทนี่โคส โทนี่โคสให้มาโรนัลโดเบเซม่า ให้มาที่แดนนี่เซบายอสยิงเลี่ยๆแหละครับ หักมุมลูกนี้ โอ้โห สุดเกินครับสุดจะบรรยายครับ เบเซม่าเบเซม่านี่ครับอุ้ยเบเซม่า เบเซม่าเบเซม่าล่าไม่ครับแล้วก็ปั่นด้วยซ้ายลูกนี้ เกือบหล่อแล้วเบเซม่า ติดเซฟครับ โทนี่โคสเปิดมาลามอสได้ขึ้นโหม่งแล้วโรนัลโดได้โขกอีกครั้งหนึ่งก็เรียบร้อยครับ 7-1 ไปเลยครับ แล้วก็สู้อีกครั้งครับโอ้โหนี่ครับมาดูสถิติก็โอกาสยิงเรา12เข้ากรอบ10ครับได้มา7ประตูไปเลยโอ้โหสุดยอดจริงๆฝั่งนู้นโอกาสยิง6ครับเข้ากรอบ5ได้ตีไข่แตกมา1ลูกนะโอเคครับโอเคเลยถือว่าต้องนับถือใจฝั่งนู้นครับที่ยังไม่ออกครับ สุดยอดเปอร์เซ็นต์ฮาร์บอลก็ตามนี้เลยมาดูเรตติ้งครับก็เป็นคาริมเบเซม่าได้ไปครับ 9.6 ครับตัวนี้คือเป็นกองหน้าที่ปั้นเกมได้ดีจริงๆครับผิวด้วยครับพักบอลได้หรือจะเลี้ยงไปเองก็ได้ยิงก็จบได้แน่นอนครับถ้าเอาจริงๆเนี่ยแต่ว่ามีจังหวะสุดท้ายใช่ไหมผมแบบคือเหลือแค่จบสกอร์ก็จะเฟี้ยว perfect แล้วนะไม่งั้นนี่ก็ได้ 10.0 ได้ครับแต่ว่าเบนเซม่าก็ ทำได้ดีจริงๆครับน่าจะได้ assist อยู่ครับเบนเซม่านี่ครับ assist คนเดียวไป5ลูกเลยครับจาก7ลูกเบนเซม่า สุดไปไหนอะ perfect มากครับแต่นี่เซบายอสก็มีจังหวะได้ลองส่องแล้วก็เป็นประตูด้วยครับ ตัวนี้ก็กองกลางดีมากครับคือกองกลางเนี่ยเดนนี่เซบายอสโทนี่โคสโมดิชเนี่ยสุดยอดทั้งหมดเลยครับทั้ง3ตัว แต่ถ้าโดดเด่นในเกมนี้ก็จะเป็นโค้ชครับผมให้เลยที่1ครับรองมาจะเป็นเซบายอสครับ finishing อะไรได้ดีมากครับจบสกอร์ก็ได้ด้วยปั่นโค้งๆสุดยอดเลยโทนี่โค้ชก็ไม่ต้องพูดถึงครับจบสกอร์เฉียบคมเกมรับก็ดีครับโอ้โหคมจริงๆครับโทนี่โค้ชเนี่ยโรนัลโดก็ได้ไป 8.8 ก็จบได้2ลูกเลยนะโอเคครับตามสไตล์โรนัลโดอยู่แล้วครับโหม่งได้แล้วก็ปั่นด้วยขวาได้ครับเกือบได้ทีแล้วครับทั้ง2ตัวนี้โทนี่โค้ชกับโรนัลโดโมดริชครับก็ได้ไป 7.9 ก็พูดไปแล้วครับคือผัดกันรับผัดกันรุกได้ดีจริงๆเลยครับโมดริชคอยคุมจังหวะเกมอยู่แล้วครับยืนตรงนี้ลูคัสวาสเกสครับก็เป็นตัวหนึ่งเลยที่จี๊ดจ๊าดมาครับยืนปีกขวาเนี่ยหาช่องได้ดีนะการจ่ายอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้ครับผมว่าเปิดคอร์สก็ได้แน่นอนครับแล้วก็จบสกอร์ผมว่าก็ได้เหมือนกันครับเหลือแค่แบบอาจจะรูปร่างข้อสังเกตก็คือรูปร่างอาจจะเล็กไปนิดนึงแต่ว่าผมก็ไม่เกี่ยวครับไม่ต้องเบียดเลยครับก็วิ่งไปเลยครับเทเลอร์นาบาครับต้องบอกเลยว่าถ้าไม่ได้คนนี้ก็โมเมนตัมอาจจะเสียได้เหมือนกันนะฝั่งนู้นมีโอกาสยิงได้เยอะครับแต่ว่านาบาสก็ไม่ผ่านเลยครับมีผ่านแค่ลูกเดียวก็ลูกที่แลมพาร์ดโมนะครับยากจริงๆครับยากที่จะเซฟ คาวฮาก็ยืนแน่นจริงๆครับปีนี้โอเคเลยเข้าสกัดเนียนกิ๊บครับฝั่งนู้นไม่ผ่านง่ายๆมาเซโลก็เหมือนกันครับปิดโฟเดนได้อยู่หมัดเลยครับสุดยอดสุดยอดเปเป้กับลามอสก็คือก็ได้ไป 7.1 นะกับ 6.9 ก็เฟี้ยวครับเฟี้ยวแล้วฝั่งนู้นบุกมาก็ไม่ผ่านทั้งเปเป้ลามอสเลยครับ คือถ้าให้ผมเลือกทั้งคู่เซนเตอร์นี้นะผมว่าลามอสดูดีกว่าครับใน 2 ปีนี้นะผมว่าลามอสดูดีกว่าถ้าเปเป้ผมว่าต้องแบบสักบวก8อะไรเงี้ยลามอสปีนี้บวก5ก็ถือว่าเฟียละถ้าบวก6ได้ก็น่าจะโหดขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับก็ประมาณนี้เลยครับทีมนี้ใครที่มีตัวไหนก็ไปลองจับใช้สอนกันได้ครับหรือใครที่เคยใช้ตัวไหนกันแล้วก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับก็เป็นฟูลมาดริดในงบประหยัดนะก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมก็ด้วยครับช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน super save เลยนาบาส มาเซโล เปเป้เขี่ยไม่ดีครับแล้วโอ้โห super save อีกครั้งครับนาบาส หนึบไปไหนครับเนี่ย โทนี่โค้ดให้มาลูคัสวาสเกส วาสเกสให้มาเซบายอส ไปครับเป็นเซมา first touch สวยครับคาริมเบนเซมาด้วยซ้ายลูกนี้ก็เรียบร้อยครับขึ้นนำไปก่อนครับ เคเลอร์นาบาสหนึบไปไหนครับเนี่ย ลามอส ยังได้แล้ว super save ครั้งครับ วาสเกสให้มา เบเซมา เบเซมาเอาละครับโทนี่โคจ่ายมาตรงนี้ครับโรนัลโดหาช่องดีมากคริสเตียโนโรนัลโด ยังติดเซฟวานเดอร์ซา โรนัลโดทุ่มมา มาเซโลให้มาที่โทนี่โคส เบเซมาให้มาตรงนี้ลูกาโมดิชเรียบร้อยครับโอ้โห สุดยอด ไปตามช่องสวยมากครับ คาร์ลอส เปิดมา โอ้โห super save เลยนาบาสโรโดโมมาโมดิชเอาละครับจะได้สวนเบเซมาเปิดทับไปแล้วครับเบเซมา วาสเกสขอครับเบเซมาให้มาลูคัสวาสเกสลูกนี้ก็เรียบร้อยครับบรรจงไปเลยครับ สวยงาม คาร์ลอสโยกมา เปิดมาลูกนี้ก็ลามอสโมมา เอสเซียได้ยิงก็ super save ครับนาบาส โรสให้มาที่โรนัลโด คริสเตียโนโรนัลโดปัดด้วยขวาลูกนี้ <laughs> ปัดไปก่อนครับอาเรโอล่า ตาเกนโยลากเข้าในมาแล้วยิงก็ยังปัดไปอีกครับนาบาส ลูสกัส จ่ายมาตรงนี้ ตาเกนโยก็ติดนาบาสเนี่ยจริงๆเปิดมาก็ได้หม่งครับแต่ว่านาบาสก็ เซฟอีกแล้วครับ ก็ปัดอีกไปได้ครับนาบาส ไปครับวาสเกส ข้างในมีโรนัลโดลูกนี้โอ้โหสุดยอดครับ โทนี่โคสเปิดมาลามอสได้โหม่งข้ามคาน สวยครับเล่นชิงกันสวยวาสเกสเปิดมาเบนเซมาได้โหม่งก็ปัดไปก่อนครับอาเรโอล่า มาเซโลให้มาเซบายอสทิ้งมาให้กับ ไปแล้วครับลูคัสวาสเกส ลูคัสวาสเกสลูกนี้เลียดยังติดเซฟแล้วโรนัลโดได้ซ้ำก็ยังติดเซฟอาเรโอล่าครับโอ้โห โมดิช งัดมาให้กับโทนี่โค้ดชนเสาชนคานี่แหละแล้วก็อย่างซ้ำไม่ได้ครับเบเซม่าไหลมาที่ โทนี่โค้ดอ้าวโทนี่โค้ดหลุดมาเองครับแล้วปั่นด้วยขวาลูกนี้ก็หลุดกรอบไปนิดนึงครับ